เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 5 วัดกลางวรวิหารที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน 40 ทุนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาล 5 วัดกลางวรวิหาร ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พระมหาวิโรจน์ อัคคปัญโย เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม และพระมหารัชมังนันโท เลขานุการเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม ได้เดินทางไปมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 5 วัดกลางวรวิหาร ทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนนักศึกษา มีความประพฤติดี ตั้งใจใฝ่รู้ใฝ่เรียน แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องถึงระดับที่จะนำไปประกอบวิชาชีพได้ โดยผ่านเกณฑ์ในการคัดเลือกจากครูประจำชั้นนะคะ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 40 ทุน โดยมีท่านผอ.จีรภาขุนประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 5 ได้ถวายการต้อนรับค่ะ นอกจากนี้นะคะ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม ยังได้มอบขนมกรุบกรอบอีกจำนวน 1,000 รสให้กับทางโรงเรียนเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับเด็กนักเรียนได้รับประทานกันอีกด้วยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระมหาวิโรจน์ อัคคปัญโย เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม ซอยตากบ อาตมาภาพก็ได้ทำการ แจกทุนการศึกษาให้กับลูกๆนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 5 วัดกลางวรวิหารจำนวน 40 ทุน พร้อมกันนั้นก็ได้นำขนมแห้งขนมแล้วก็เป็นรางวัล ในการจัดกิจกรรมจำนวน 1 คันรถ มอบให้กับนักเรียน โรงเรียนเทศบาล 5 วัดกลางวรวิหาร ก็ขอเจริญพร